คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends พี ซี ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับ Golden Spatula มาฝากด้วยนะครับผมถ้าใครไม่รู้นะครับ Golden Spatula คือเกมแยกของ TFT ที่ทางฝั่งของ Tencent นะครับของจีนจะมาเปิดให้บริการในไทยในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเขาได้ประกาศวันเปิดตัว Close Beta กันมาแล้วด้วยนะครับ จะเปิดตัว Close Beta ในวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมโดยผมมีลิงก์ให้ลงทะเบียนไว้ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็ใน top comment คุณนะครับรีบเข้าไปแล้วก็ไปกรอกรายละเอียดต่างๆ เขาจะถามว่าคุณเคยเล่นเกมแนวนี้ไหมคุณรู้จักแนวแบบ League of Legends ได้อย่างไร และก็ทำการใส่ว่าเป็นแบบ iOS หรือ Android ใส่อีเมลนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะรอรับกันได้เลยว่าในอีเมลหรือว่ามีให้โหลดในร้านค้าหรือยังดังนั้นครับผมรีบไปเตรียมตัวกันเลย โดยนะครับเขาประกาศว่าในปัจจุบันหรือว่าช่วง Closed Beta เลยนะครับจะมีให้เล่นถึง สอง เซต โดยจะเป็น TFT Set เก้า และก็เป็น TFT Set สิบสอง นะครับผม ถ้าใครงงว่าเดี๋ยวมันเป็น Golden Spatula และทำไมถึงมันดูแบบเป็น TFT ผมมีคลิปทุกอย่างที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Golden Spatula ทำแยกไว้แล้วให้ด้วยนะครับนะครับ ถ้าใครงง ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะงง เพราะว่าตอนแรกผมก็งงไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันคือเหมือนกับ TFT จะเป็นของ Riot แต่ว่าทาง Golden Spatula นะครับจะเป็นของ Tencent มาเปิดเอง ซึ่งตอนแรกครับจะมีทางฝั่งของ Tencent ที่เอาลิขสิทธิ์ของ TFT เนี่ยไปเปิดให้บริการในจีนก่อน แต่เดี๋ยวก็จะมีเปิดให้ในไทยด้วย ก็เลยจะเป็นปรากฏการณ์มี TFT สอง เกม แต่ทางเทคนิคเป็นคนละเกมกันนะครับผม โดยใน Closed Beta ครับอย่างที่บอกก็มี สอง เซต เซตเก้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Runeterra Reforged นะครับ เป็นหนึ่งในเซตที่ดีที่สุดของ TFT เลย เนื่องจากนะครับว่าเป็นทีมเดียวกันกับที่ทำเซตสิบสองด้วยนะครับ และเซตสิบสองก็ทำหลายๆเซตที่ดีมาก ทีม C อะฮะทำเซตหกทำเซตสาม ซึ่งเป็นเซตที่แบบมีระบบต่างๆได้ดีมากมายนะครับ โดยในเซตเก้าเนี่ยครับก็จะเป็นระบบที่เรามีดราม่ากันเยอะเหมือนกันก็คือระบบ Legend นะครับแต่ระบบ Legend นะครับ พวก choice ต่างๆให้เลือกเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับในของ TFT Set เก้า นะครับ แต่ว่าโดยรวมระบบ Legend จะเป็นระบบ Lock Augment ที่จะการันตีออก Augment ดังกล่าวนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ากลุ่มหนึ่ง ด้านซ้ายมือของคุณทุกครั้งที่คุณมีโอกาสเลือก Augment เลยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ คุณจะรู้ได้เลยว่าอย่างน้อยในแต่ละรอบที่คุณเล่นจะมี Augment อะไรโผล่มาบ้าง โดย Legend เนี่ยครับคุณก็จะมีประเภทให้เลือก Legend บางอันจะเกี่ยวกับเลเวลคุณก็จะได้ Augment ที่เกี่ยวกับเลเวลเยอะ มันจะมี Legend เกี่ยวกับไอเทม คุณก็จะได้ Augment ที่มันจะเสนอไอเทมให้นะครับ มี Legend ที่แบบทำการเพิ่มเลือดผู้เล่น มี Legend ที่แบบเกี่ยวกับการแบบให้ตัวละครเก่งๆ หรือว่าทำการ buff ตัวละครด้วยนะครับ ข้อดีของระบบนี้คือมันจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่สามารถกำหนดแนวทางในการเล่นได้เลยว่ารอบนี้จะเน้นเล่นเงิน จะเน้นเล่นแบบ buff ตัวละครได้เยอะ หรือว่าจะเน้นแบบ up level หรือว่าตราอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งในความเป็นจริงพอผ่านเซตเก้ามาเนี่ยเป็นทำให้สมดุลเกมมันเสีย เพราะว่าระบบ Augment นะครับมันไม่ควรที่ต้องแบบมาล็อกไว้ครับ แล้วคุณรู้เลยว่ารอบนี้คุณจะเล่นยังไง Augment ผมว่ามันสนุกกว่า ถ้าแบบเราเล่นแบบไม่รู้ว่าเราจะเจอ Augment แบบไหนนะครับผมดังนั้นครับในของ Golden Spatula จะมีระบบ Legend แบบใหม่ ที่ก็จะมี Augment แบบใหม่มากมาย มาให้คุณได้ลองหยิบลองเล่นนะครับผมดังนั้นครับเซตเก้าเนี่ยสนุกตรงระบบ Legend มากสำหรับบางคน แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเลยนะครับ โดยธีมและคอนเซปต์ก็ตามชื่อเลยครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับลูนเทล่าก็คือจะเป็นสงครามระหว่างเมืองต่างๆ ในโลกแห่งลูนเทล่าหรือก็คือเมืองในแอลนั่นเองนะครับผม คุณสามารถเลือกเป็นทีมเดมาเซีย คุณสามารถเป็นน็อกซัสคุณจะเป็นพีทโอเวอร์ คุณจะเป็นซอน เผ่ารวยจะเป็นพีทโอเวอร์ และบอกเลยครับ เป็นเผ่ารวยที่หนึ่งในเผ่าที่ผมชอบที่สุดในบรรดาของตัวละครรวยต่างๆ เผ่ารวยต่างๆ ใน TFT มากเลยครับ มันจะแบบเป็นเผ่ารวยและเผ่าเสกตัวละครไปด้วย มันโคตรหนุกเลยครับผม แต่ว่าไม่ใช่เผ่าเดียวที่เสกตัวละคร เพราะมีเผ่าวอยที่ก็เสกตัวละครเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น TFT เก้าจุดศูนย์ ก็เลยจะไม่ได้มีพวก Bilgewater อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า เก้าจุดศูนย์ อ่ะที่คุณจะได้เล่นกันใน Golden Spatula นี้ สนุกกว่า เก้าจุดห้า อีก เพราะรู้สึกว่า เก้าจุดห้า สมดุลแม่งโคตรพัง พังกว่าที่คุณจะคิดว่ามันจะพังได้อีกแต่นะครับคุณจะถือว่าสนุกมากใน เก้าจุดศูนย์ นะครับผม โดยถ้าคุณต้องการรู้เกี่ยวกับเผ่าต่างๆ comp ต่างๆ และตัวละครต่างๆ ว่าทำอะไรได้ ผมทำคลิปสรุปไว้ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ เป็น Zalvo วัยเด็กเมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้ว คุณไปดูกันได้เลยนะครับว่าตัวละครมีอะไรบ้าง เผ่าไหนทำอะไรได้ และวันที่ ห้า พฤศจิกายน หลังจากที่คุณได้ลงทะเบียนลง closed beta ไปแล้ว ก็ไปเจอกันในเซตเก้านะครับผม แต่ถ้าใครที่แบบไม่อินกับเซตเก้าและอยากเล่นเซตสิบสองต่อใน closed beta นะครับ ก็ยังคงมีเซตสิบสองให้เล่นนะครับ Magic and Mayhem นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้ลอง test ระบบของ Golden Spatula นะครับ พูดถึงระบบนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณต้องการดูละเอียดกว่านี้ คลิป Golden Spatula ย้อนหลังกับผมจะบอกละเอียดมากกว่านี้ แต่ว่านะครับโดยรวมนะครับจะมีระบบหน้าต่างในเกมที่ดีขึ้น ออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะ จะมีการตั้งค่าที่ดีมากๆมากมาย และใช่ครับมีการปรับ frame rate ด้วยแต่นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับว่า frame rate คุณแบบมันจะกระตุกภาพจะดูเป็นดินน้ำมัน รอบนี้ครับภาพอย่างดีและคุณมีการตั้งค่าได้อย่างเยอะมากๆเลยครับผม ใครมีโทรศัพท์แรงๆหรือว่าเล่นใน iPad คุณจะพบกับประสบการณ์การเล่นเกม Teamfight Tactics ที่สนุกกว่า TFT Mobile อย่างแน่นอนเลยนะครับ โดยในเกมเนี่ยนะครับก็จะมีการบอก comp ด้วยนะครับแต่นะครับถ้าคุณแบบ เปิดคลิป Zalvo จนครบแล้วมันก็ยังมี comp ในเกมที่เอาไว้ช่วยบอกให้เวลาเล่นนะครับรู้ว่าคุณต้องการเก็บตัวอะไรคุณสามารถจิ้มที่ comp ที่ในเกมแนะนำและตอนที่มันมีตัวละครนั้นใน comp นั้นในร้านค้ามันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายคล้ายๆกับที่เราเล่นกันใน TFT ปัจจุบันด้วยนะครับแต่นะครับไม่ต้องห่วงว่าคุณไม่เคยเล่นเซตเก้ามาก่อนคุณสามารถเล่นได้อย่างสนุกแน่นอนครับผมโดยในช่วง Closed Beta นี่นะครับเขาจะแจกตัวละครให้คุณเล่นเต็มหมดเลยคุณจะมีจิบบี้คุณจะมี Little Legend และ Arena นะครับให้ใช้งานฟรีระหว่างตลอดช่วงทดสอบเลยนะครับใช่ครับคุณจะได้เข้าสู่โหมดทดสอบทดลองใช้ของ skin สวยๆพวกนี้ทำให้คุณอยากได้ตอนเปิดตัวแน่นอนนะครับผมโดยในวันเปิดตัวนี่นะครับทางเรายังไม่ทราบอย่างเป็นทางการแต่ผมปักหมุดไปว่าเป็นช่วง TFT Season สามแหละก็จะประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับก็อีกประมาณ สอง อาทิตย์เราก็มีโอกาสได้เล่น Golden Spatula ตอนที่เป็น Open Beta หรือแบบเป็นช่วงแบบเปิดเกมไปแล้วเหมือนกันนอกจากนี้นะครับผมยังมี อาร์ พี ให้คุณไปช็อปอะไรได้มากมายอีกด้วยแต่ที่สำคัญสำคัญในสำคัญนะครับโดยคุณถ้าทำ quest เสร็จต่างๆที่เขามีให้ในช่วง Close Beta นะครับคุณจะได้จิบบี้ Rare Item จิบบี้ Pioneer Yasuo นะครับเป็นของรางวัลในการร่วมทดสอบใน Close Beta ไปด้วยนะครับและจะถูกส่งให้คุณฟรีในช่วงวันที่เปิดตัวดังนั้นครับถึงคุณจะแบบไม่ได้ชอบเซตเก้าไม่ได้อยากเล่น Golden Spatula เป็นเรื่องที่ดีในการที่จะรีบเข้าไปทำ quest ก่อนอาจจะเป็น quest ง่ายๆ quest ให้เล่นและมีตัวละคร rare ที่น่าจะไม่มีโอกาสได้อีกแล้วหรือเปล่าตอนเปิดตัวกันด้วยนะครับผมแต่นะครับเป็นช่วงที่ดีมากในการที่จะเตรียมตัวเล่น Golden Spatula นะครับผมโดยนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่น Android นะครับก็จะสามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันโดยใช้บัญชี Google อีเมลนะครับผมถ้าเป็น iOS นะครับก็ใช้บัญชี iOS แล้วก็อีเมลนั่นเองแล้วก็จะมีการส่งนะครับข้อมูลต่างๆตามแพลตฟอร์มนะครับที่คุณทำการสมัครไปโดยทางฝั่งของ Android เนี่ยครับเหมือนจะโหลดได้เลยตอนที่เขาเปิดใน Google Play Store แต่ว่าเหมือนมันจะมี limit อยู่ว่ามันสามารถที่จะโหลดได้กี่คนโดยสำหรับของ iOS นะครับก็จะคล้ายกันจะมีให้ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับแต่เหมือนของ iOS จะดูแบบ strict แต่ถ้าเป็นของ iOS เหมือนจะดูแบบต้องรีบกว่านิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะจำกัดพอๆกับ Android แต่ว่าเหมือนกับทางทีมงานเขาจะเอาคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วก่อนนะครับน่าจะอ้างอิงจากอีเมลให้มีสิทธิ์ในการได้ดาวน์โหลดทางฝั่งของ iOS ก่อนและนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เพื่อความชัวร์สามารถไปลงทะเบียนเพื่อทำการแบบ survey คร่าวๆให้ทีมงานนะครับได้ทำการเก็บข้อมูลเราไว้ก่อนลิงก์ทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ด้านล่างแล้วเช่นกันโดยสำหรับของ iOS นะครับก็จะใช้แอปที่ชื่อว่า Test Flight ที่จะเป็นแอปที่ใช้ทดสอบแอปทดลองต่างๆมากมายนะครับสามารถไปโหลดได้ในลิงก์ที่จะอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับถือเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆเป็นการแอบการันตีว่าน่าจะเปิดตัวช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ครับเขาให้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งในการเล่นช่วง Close Beta นะครับผมและคุณล่ะครับสนใจที่จะมาลงทะเบียนและไปเล่น Close Beta ในเกม Golden Spatula ไหมครับเพราะว่ามันแทบจะเป็น ยุคใหม่ของวงการ TFT ไทยของบ้านเราเลยนะ เราจะมี TFT สอง เกมที่เกมหนึ่งเหมาะในการเล่นในคอมมือถือก็มีแต่แค่ port เฉยๆ กับ Golden Spatula ที่แบบมี shop ที่แบบร้านค้าเต็มไปด้วยตัวละครน่ารักที่มีเฉพาะใน Golden Spatula ออกแบบเพื่อมือถือโดยเฉพาะ จะเกิดการแข่งขันอะไรกันขึ้นนะครับ ระหว่างเกมเดียวกัน แต่ไม่ใช่เกมเดียวกัน อย่าลืมติดตามช่อง Zalvo ด้วยนะครับผมหรือมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่า คุณพร้อมที่จะเล่น Close Beta หรือเปล่านะครับ วันนี้ครับ Zalvo ลาไปก่อน บ๊ายบาย